อันที่สองคือคุณภาพนอเพียส จากการที่ผมใช้มานะครับแต่ละเวลาเนี่ยหลายขอบแล้วนะครับก็เห็นได้ว่าคุณภาพนอเพียสเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ทำให้เราจัดการง่ายนะครับ สิ่งที่เราวัดได้ก็คือหนึ่ง ถ้าเราปล่อยกุ้งจำนวนนอเพียสลงไปในบ่อนะครับจำนวนเท่าไหร่ผลผลิตที่ออกมานะครับทุกบ่อจะได้ใกล้เคียงกันหมดนั่นแสดงถึงความมีมาตรฐานของกรมประมงนะครับและก็พนักงานที่ทำนะครับ สวัสดีครับผมกุ้งเพชรฟาร์มนะครับ
ที่จังหวัด
จังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบ้านโพนะครับ สำหรับกุ้งเพชรฟาร์มของผมเนี่ยก็เปิดดำเนินการมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ จากฟาร์มเล็กๆนะครับก็ขยายมาเป็นจากหนึ่งฟาร์มสองฟาร์มจนตอนนี้เนี่ย มีอยู่สามโซนคือสามฟาร์มนะครับก็การลงกุ้งนะครับก็คือลงเป็นโซนนะครับก็สิบวันลงครั้งสิบวันลงครั้งนะครับเดือนหนึ่งผลผลิตเฉลี่ยก็ประมาณสามสิบล้านตัวนะครับ ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ใช้หน่อหน่อเพียสนะครับจากหลายแหล่งนะครับ ทั้งแม่ปรับปรุงพันธุ์นะครับแล้วก็แม่นอกนะครับ แต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะใช้แม่นอกเพราะว่ามันมีความสม่ำเสมอมากกว่านะครับ ทำไมถึงมาใช้สีชนนะครับสำหรับผมเนี่ย สำหรับสำหรับผมนะครับสีชนเนี่ยถือเป็น สิ่งที่ตอบโจทย์นะครับของฟาร์มผมนะครับ หลังจากที่เราเอามาทดลองใช้แล้วนะครับเราเห็นถึงความ ความสำเร็จนะครับความที่มันตอบโจทย์ของฟาร์มผมที่ผมต้องการอยู่นะครับ อะไรที่ผมต้องการหนึ่งคือคุณภาพนะครับ สีชนเนี่ยปลอดโรคนะครับผมไปตรวจกุ้งทุกครั้งเอามาใช้ในฟาร์มเนี่ย นะครับปลอดโรคทุกครั้งนะครับทำให้มั่นใจได้ทั้ง อี เอส พี นะครับตัวแดงดวงขาวนะครับ แล้วก็หลายๆโรคนะครับสีชนเนี่ย ผ่านนะครับอันที่สองคือคุณภาพนอเพียส จากการที่ผมใช้มานะครับแต่ละเวลาเนี่ยหลายขอบแล้วนะครับก็เห็นได้ว่าคุณภาพนอเพียสเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ทำให้เราจัดการง่ายนะครับ สิ่งที่เราวัดได้ก็คือหนึ่ง ถ้าเราปล่อยกุ้งจำนวนนอเพียสลงไปในบ่อนะครับจำนวนเท่าไหร่ผลผลิตที่ออกมานะครับทุกบ่อจะได้ใกล้เคียงกันหมดนั่นแสดงถึงความมีมาตรฐานของกรมประมงนะครับและก็พนักงานที่ทำนะครับ สำหรับ ลูกกุ้งที่ออกมานะครับ ความสม่ำเสมอนะครับ การกินการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างจะดี นะครับเราวัดจาก การที่เราเปรียบเทียบกับ นอเพียสสายพันธุ์อื่นนะครับสีชนเนี่ยไม่แพ้ และผลตอบรับจากลูกค้าที่เป็นบ่อดินนะครับ ถือว่าสีชนค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ
บ่อนี้สูงได้สามสิบแปด
ผม จึงฟาร์มผมเนี่ยเลยใช้เป็นหลักนะ ถ้าผมได้นอเพียสที่ดีมานะครับมาพัฒนามาเลี้ยงให้อย่าง
การเลี้ยง
อย่างดีนะครับ แล้วก็เกษตรกรเขาก็จะมีโอกาสได้ได้สิ่งที่ดีไปใช้นะครับพอสิ่งที่ดีไปใช้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นโจทย์ที่ผมว่าที่ประมงคิดอย่างนี้ผมว่าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วอยากให้ต่อเนื่องไปนะครับ อย่าให้หยุดนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวว่าพอมันดีแล้วอยู่ๆเอางบประมาณขาดหรืออะไรขาดแล้ว ไม่ไม่พัฒนาต่อไปนะครับ ผมมั่นใจได้แล้วผมอยากให้ทุกคนมั่นใจทั้งเกษตรกรทั้งกรมประมงเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกหลายฝ่ายนะครับที่ผม ผมคิดว่าเขาเสียสละนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กรมประมงนะครับ ที่เราไปดูไปการดูการทำงานเนี่ยเขาทำทำงานนะฮะ ถ้าถ้าคิดว่า คุณทำงานราชการนะครับ เวลาเปิดโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นเนี่ย มันไม่ใช่ที่นี่นะครับ ต้องยอมรับว่า คือวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะครับ แล้วก็ทำงานเต็มที่แล้วคุณภาพเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ได้คุณภาพเนี่ยต้องยอมรับเขา เขาไม่ส่งลูกค้านะครับก็คือเลยเนี่ยผมผมถึงประทับใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้ นะครับ แล้วก็ฝากสิชลไว้นะครับ ให้ทุกคนได้ ได้ได้ลองมาใช้ดูนะครับสำหรับฟาร์มผมกุ้งเพชรฟาร์มก็ขอขอบคุณกรมประมงมากนะครับ ที่ ได้ ทำสิชลหนึ่งขึ้นมานะครับ และอยากพัฒนาต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับครับ ได้